สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียน ของครูทุกคนนะครับ นักเรียนอันเป็นที่รักเลย ในช่วงนี้นะครับบรรยากาศของ โควิดที่กำลังเข้ารุมล้อมประเทศไทยนะครับ เราเลยได้เรียนออนไลน์ครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามครับ กับในเรื่องใหญ่ๆนะครับของอัตราส่วนสัดส่วนและร้อยละนะครับสำหรับ อี พี นี้จะพูดในเรื่องของสัดส่วน นะครับสำหรับสัดส่วนนั้นแล้วสัดส่วนคืออะไรครับ สัดส่วนในที่นี้คือประโยคหรือข้อความนะครับที่แสดงการเท่ากันของอัตราส่วน ซึ่งมันมีอัตราส่วนสองตัวนะครับสองชุดแล้วมันต้องเท่ากันด้วย เช่นนะครับ A ต่อ B แบบนี้นะครับเท่ากับ C ต่อ D หรือ นะครับหรือ A ส่วน B เขียนแบบนี้นะครับเท่ากับ C ส่วน D นี่คือลักษณะของสัดส่วน นะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับไปดูตัวอย่างกันเลยครับ ตัวอย่างง่ายๆครับ เมื่อเขากำหนดมาให้ว่า เช่น x ส่วนห้าอย่างเงี้ยครับ เท่ากับ เอ่ออะไรดีเอ่ย c ส่วน ยี่สิบแล้วกัน เยอะๆดีสนุกดีอ่า x ต่อห้านะครับ x ต่อห้าเท่ากับสี่ส่วนยี่สิบหรือสี่ต่อยี่สิบ ซึ่งวิธีการหาหรือวิธีทำนั้นนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะใช้วิธีการคูณไขว้นะครับ ก็จะได้ว่านะครับ ก็จะได้ว่า นำยี่สิบเนี่ยขึ้นไปคูณกับ x นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเท่ากับ ห้าเนี่ยคูณกับใครครับ คูณกับสี่ แบบนี้นั่นเอง จากนั้นเราก็ได้ว่า ยี่สิบ x เท่ากับ ยี่สิบ อ่า x เดียวก็เท่ากับ ยี่สิบ ส่วน ยี่สิบ x ก็เลยเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่ง ดังนั้นคำตอบ x ก็เท่ากับอะไรครับ เท่ากับหนึ่ง เนี่ยนี่ก็จะเป็นจงหาค่า x นี่ จากนะครับ เห็นไหม จากสัดส่วน x ส่วนห้านะครับ เท่ากับ สี่ส่วนยี่สิบ อย่างเงี้ย เขาก็บอกจงหาค่า x เราก็ได้ออกมาแล้วว่า x เท่ากับหนึ่งนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบ นี่คือลักษณะของสัดส่วนครับ วิธีการหาสัดส่วนแบบง่ายๆ ต่อไป มันเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่ง เช่น จาก a ส่วน สิบสอง เท่ากับ สามส่วน สี่ นะครับ จงหาค่าของ a แล้วกัน a เป็นเท่าไหร่ครับ มันอาจจะสลับฝั่งก็ได้นะ หรือว่าอยู่ข้างล่างข้างบนก็ได้นะครับ อยู่ได้สี่ทิศทางนะครับ แล้วก็คูณไขว้ปกตินี่แหละ นะครับ เราก็ได้ว่าสี่คูณ a เท่ากับ สามคูณสิบสอง นะครับ a เดียวก็เลยเท่ากับอะไร สามคูณสิบสอง ส่วนสี่ ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะครับ a ก็เท่ากับสี่ ตัดทอนเหลือสาม สาม สาม เป็นเก้า นี่ a ก็ตอบเก้าครับ ก็ได้ว่า a เท่ากับเก้า นั่นเองนะครับ จบครับ นี่คือลักษณะของสัดส่วน ถ้าเราเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้ก็ทำได้เลยนะครับ ต่อไปสัดส่วนเนี่ยจริงๆแล้วนะครับ สัดส่วนเนี่ย จะแบ่งออกเป็นสองชนิดก็คือ สัดส่วนตรง กับสัดส่วน ผกผัน นะครับสำหรับ อี พี นี้ครูจะพูดในเรื่องของสัดส่วนตรงนะครับอ่าเราไปดูสัดส่วนตรงกันครับ สัดส่วนตรงคืออะไร สัดส่วนตรงหมายถึงนะครับ สัดส่วนที่แสดงการเปรียบเทียบอัตราส่วน ของ นะครับสองอัตราส่วนที่มีความสัมพันธ์ไปในทางเดียวกัน คือเพิ่มก็เพิ่มเหมือนกัน นะครับ หรือจะลดก็ต้องลดลงเหมือนกันนะครับ เพิ่มขึ้นหรือลดลงก็จะต้องเหมือนกัน เช่นก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามยี่สิบบาท เห็นไหมครับ สองชามสี่สิบ สี่ชามแปดสิบ หกชามร้อยยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือลักษณะของ สัดส่วนตรงนะครับ จากความรู้เมื่อสักครู่นี้เราก็นำมาทำโจทย์ปัญหาได้ละ นะครับ ความรู้จากข้างต้นนี้ครูเกินไป เขาบอกว่า แปลงปลูกดอกไม้นะครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาว สองร้อยสี่สิบ เมตร ถ้าอัตราส่วนของ ด้านยาวต่อด้านกว้างเป็น สามต่อสอง แปลงปลูกดอกไม้นี้จะกว้างเท่าไหร่ เออ ทีนี้เรามาดูครับ เราต้องให้ข้อมูลก่อนเป็นสองชุดแน่ ด้านยาวมีสองชุด ก็ต้องเป็นชุด x นะครับ คุณครูจะชอบกำหนดให้เป็นชุด x หนึ่งส่วน y หนึ่ง อ่ะ a หนึ่งแล้วกัน a หนึ่งส่วน b หนึ่งนะครับ เท่ากับ a สองส่วน b สองแบบนี้ นะครับ จะได้เทียบเทียบกันตรงๆ สิ่งที่สมมุติขึ้นมาเห็นไหมครับ สามต่อสอง สามคือด้านอะไรครับ เอาโทษทีด้านยาวต่อด้านกว้าง ยาวอยู่หน้ากว้างอยู่หลัง ให้ยาวเป็น A ส่วนกว้างเป็นอะไรครับ กว้างเป็น B แล้วกันนะครับ จะเป็น บี หนึ่ง บี สอง ก็ได้ อันนี้ให้เป็น B บี สอง แล้วกัน นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ยาวมาแล้ว ยาวเรารู้แล้ว ยาวเป็น A ดังนั้นอันนี้ก็ต้องเป็น A หนึ่ง สิ่งที่เรารู้ข้อมูลมาครับ เราเช็คได้แล้วว่า A หนึ่ง คือ สองร้อยสี่สิบ คือตัวนี้ เอ สอง คืออะไรครับ เอ สอง คือ สาม นี่เราได้ข้อมูลแล้วครับ เอ สอง ส่วน สอง ตัวนี้คือ B นะครับ บี สอง เราก็นำมาแทนตามตามตำแหน่งที่เรามีอยู่นะครับ นี่นี่คือสูตรง่ายๆที่เรามีอยู่ เราก็แทนไปเลยครับ A คือสอง A หนึ่ง คือ สองร้อยสี่สิบ เราก็ได้ว่า สองร้อยสี่สิบ ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วย บี หนึ่ง บี หนึ่ง เรารู้แล้วยัง บี หนึ่ง เรายังไม่รู้ เมื่อ บี หนึ่ง เรายังไม่รู้ เราก็ให้แทนค่าไปเป็นตัวแปร x แล้วกัน นะครับ หรือ y หรือ z หรือ c หรือ d หรืออะไรก็ได้ครับ แล้วแต่เราจะแทนครับ จากนั้นครับ เราก็จะเท่ากับ เอ สอง เรารู้แล้วครับ คือ สาม ครับ ส่วน บี สอง เรารู้แล้วครับว่าคือ สอง ครับ จากนั้นเราก็ทำการคูณไขว้ ปกติเลย ก็ สอง ไปคูณ สองร้อยสี่สิบ ครับ สาม คูณกับ x ครับ อืม เราก็ได้ว่าสองร้อย สองคูณสองร้อยสี่สิบหารด้วยสามเท่ากับ x เขียนแบบนี้ก็ได้ ตัดทอนครับ เหลือแปดสิบครับ แปดสองสิบหกครับ ดังนั้น x เดียวเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบ นี่ครับ ได้คำตอบละ เราก็ตอบได้ว่า แปลงปลูก ดอกไม้ นี้ กว้าง เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยหกสิบ หน่วยเป็นอะไรครับ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรครับ จบครับ นี่ง่ายๆครับ นี่คือลักษณะของโจทย์ปัญหาสัดส่วน ไปดูตัวอย่างหนึ่งครับ ตัวอย่างที่สองครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ ขออนุญาตพับแล้วกัน ครับ ตัวอย่างที่สองครับ ชายคนหนึ่งใช้เวลา ห้า นาทีครับ เดินได้ระยะทาง ห้าร้อยห้าสิบ เมตร ถ้าเขาใช้เวลาระยะเวลาในการเดินทาง แปด นาทีจะได้ระยะทางเท่าไหร่ กำหนดเลย อะไรเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง ก็ว่ากันไปครับ อ่ะ ห้า นาที อันนี้ เอ หนึ่ง อันนี้ บี หนึ่ง เห็นไหม อันนี้ เอ สอง ระยะทางตรงนี้ก็เป็น บี สอง หา บี สอง ครับ นี่แทนตำแหน่งเลยครับ ห้า ส่วน ห้าร้อยห้าสิบ เท่ากับครับ แปด ส่วนเท่าไหร่ อ่ะ เป็น y แล้วกัน นี่ครับ ห้า ส่วน ห้าร้อยห้าสิบ ครับ เท่ากับ แปด ส่วน y เราก็ได้ว่า อ่ะ เร็วๆเลยรวบรัดเลยครับ กลายเป็น ห้า y เท่ากับ แปด คูณ ห้าร้อยห้าสิบ y เดียวก็จะเท่ากับ แปด คูณ ห้าร้อยห้าสิบ ส่วน ห้า ทำไมคุณครูไม่คูณนะครับ เลขมันเยอะครับ เราเอาเลขไปตัดทอนก่อนดีกว่า จะได้ง่ายๆครับ ตัดทอนเหลือ สิบ หนึ่งร้อยสิบ ครับ จากนั้น y เดียวก็เลยจะเท่ากับ แปดร้อยแปดสิบ นะครับ ก็ตอบได้แล้วครับว่าจะได้ระยะทาง แปดร้อยแปดสิบ เมตรนั่นเอง นี่ครับ เป็นยังไงบ้างครับ ผ่านไปสองข้อ พอจะเข้าใจกันบ้างนะครับ เนาะ โอเค นะครับ อ่ะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งแล้วกัน อ่า ตัวอย่างนี้มันจะพลิกแพลงไปสักเล็กน้อยนะครับ ถ้า ถ้าเราลองอ่านโจทย์ดู อัตราส่วนของจำนวนนักเรียนหญิงต่อนักเรียนชายนะครับ เป็น เจ็ดต่อสาม ถ้าโรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนชาย น้อยกว่านักเรียนหญิง ห้าร้อยหกสิบ คน เห็นไหมครับ มันน้อยกว่านักเรียนหญิง ห้าร้อยหกสิบ คน จงหาจำนวนนักเรียนชาย เขายัง เขาไม่ได้ให้จำนวนใครคนใดคนหนึ่งมานะครับ เขาไม่ได้ให้จำนวนใครคนใดคนหนึ่งมา แต่เขาให้อะไรมาครับ ให้จำนวนนักเรียน ที่มันมากมันน้อยกว่ากันนะครับอ่ะไม่เป็นไรครับเราไม่ต้องไปซีเรียสขนาดตรงนั้น เราก็ต้องมาดูกันครับว่าอัตราส่วนของจำนวนนักเรียนหญิงต่อนักเรียนชายเป็นเท่าไหร่เป็นเจ็ดต่อสามครับนะ สิ่งสมมุติเป็นเท่าไหร่รวมแล้วเป็นเท่าไหร่นะครับก็ว่ากันไป น้อยกว่านักเรียนหญิงห้าร้อยหกสิบคน ถ้าโรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนชาย น้อยกว่านักเรียนหญิงห้าร้อยหกสิบคนจงหาจำนวนนักเรียนชายอ่ะเรามาดูกันครับ หญิงน้อยกว่าชายนะ อ้าวไม่ใช่ดิชายน้อยกว่าหญิงนะพูดผิดนะครับชายน้อยกว่าหญิงนะโทษทีครับชายน้อยกว่าหญิงอ่ะมาดูกัน หญิง อ่ะได้เจ็ดต่อสามแล้ว นะครับ เป็นชาย ผู้ชายน้อยกว่า ผู้ชายเราไม่รู้ครับ นะครับเมื่อผู้ชายไม่รู้ผู้ชายไม่รู้เราให้เป็นอะไรครับ เออ เมื่อผู้ชายไม่รู้ผู้ชายก็ต้องเป็น x ครับ เออเห็นไหมครับผู้ชายเป็น x นักเรียนชายน้อยกว่านักเรียนหญิงห้าร้อยหกสิบคนนั่นหมายความว่าเอานักเรียนชายตั้งชายน้อยกว่าหญิงห้าร้อยหกสิบแต่ถ้าบวกไปอีกห้าร้อยหกสิบนั่นคือจำนวนของนักเรียนหญิงก็เลยกลายเป็น x บวกอะไรครับห้าร้อยหกสิบนี่ครับอันนี้วิธีการง่ายๆครับ หาทันไหมครับ ถ้าไม่ทัน เมื่อให้ชาย x คนอ่านักเรียนชาย x คน นักเรียนชาย x คน นักเรียนหญิงก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ ชายน้อยกว่าหญิงห้าร้อยหกสิบถ้าหญิงเป็น x ก็แสดงว่าเอาไปลบห้าร้อยหกสิบแต่ถ้าให้ชายเป็น x เมื่อไหร่ปั๊บเพราะเขาหานักเรียนชาย x ก็ต้องบวกอะไรครับห้าร้อยหกสิบคนก็จะเป็นจำนวนของนักเรียนหญิงนั่นเอง ซึ่ง หญิงมาก่อนหญิงอยู่ข้างบนชายมาทีหลังชายอยู่ข้างล่าง นะครับอย่างที่ครูบอกไป อ่ะเราก็จะได้ว่า เจ็ด เอ็กซ์ ครับเท่ากับสามวงเล็บ x บวกห้าร้อยหกสิบครับ นี่เอาไปคูณไฟ จากนั้นเราก็ได้ว่า เจ็ด เอ็กซ์ เท่ากับเท่าไหร่ครับนี่ สาม เอ็กซ์ บวก สาม ศูนย์ได้ศูนย์ สิบแปดได้หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ จากนั้นทำยังไงครับเอาสามไปลบครับ สาม เอ็กซ์ ไปลบครับ ลบกับ เจ็ด เอ็กซ์ ครับ เท่ากับ หนึ่งพัน หกร้อยแปดสิบ เหลือ สี่ เอ็กซ์ ครับเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ x เดียวเท่ากับ หนึ่งหกแปดศูนย์ครับส่วนอะไรครับส่วนสี่ครับ ตัดทอนครับ สี่ สี่ สิบหกครับ สี่ สองเป็นแปดครับและ สี่ ศูนย์ได้ศูนย์ได้แล้วครับ x คือจำนวนนักเรียนชาย เราก็ตอบได้แล้วว่าจำนวนนักเรียนชาย เท่าไหร่ครับ สี่ร้อย มีจำนวนนักเรียนชายจำนวนนักเรียนชายมีอ่ามีว่ะ มีจำนวนนักเรียนชายทั้งหมดเท่าไหร่ครับ สี่ร้อยยี่สิบ คนนั่นเอง นี่แบบนี้ครับ จบเลยนะครับสำหรับตัวอย่างนี้ ลองไปทบทวนดูอีกครั้งหนึ่งนะนะครับ ไปทบทวนกันดูนะครับ ต่อไปตัวอย่างสุดท้ายครับ ตัวอย่างที่สี่ครับ เขาบอกคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของแก้วมากกว่าจอมสิบสองคะแนนแก้วมากกว่าจอมสิบสองคะแนนนะ อัตราส่วนคะแนนสอบของจอมต่อคะแนนของแก้วเป็นเจ็ดต่อแปดจงหาคะแนนสอบของแก้ว และจอม เราต้องแบ่งเลยแก้วและจอมอ่ะให้แก้วแก้วมากกว่าจอมสิบสองคะแนน ถ้าให้จอมเป็น x อ่าจอม มีคะแนน x คะแนนอ่าเขียนง่ายๆเลยครับ ดังนั้นแก้ว ก็จะมีคะแนนเท่าไหร่ครับมากกว่าสิบสองคะแนนก็คือ x บวกอะไร x บวกสิบสองคะแนนนั่นเอง เห็นไหม เนี่ยครับง่ายๆเลย ต่อไป เราก็ไปหา อัตราส่วน นะครับมาดูว่าเจ็ดเป็นของใครครับเจ็ดเป็นของจอมครับส่วนข้างล่างแปดเป็นของใครครับ ของแก้วนะครับจอมมาก่อนแก้วนะ เราก็ได้ว่าอ่ะเจ็ดต่อแปดเท่ากับ จอมมีอยู่ x แก้วมีอยู่เท่าไหร่ครับ แก้วมี x บวกสิบสอง นี่ครับ เราก็จัดการคูณเข้าไปครับกลายเป็น เจ็ด x บวกสิบสอง ครับเท่ากับ x อ่า แปด x นะครับเอาไปคูณได้เลย โทษทีนะครับเท่ากับไม่ตรงกันไม่เป็นไร ก็ได้ว่า เจ็ด x บวกสิบสองคูณเจ็ดเป็นแปดสิบสี่เท่ากับ แปด x นะครับ เอาเจ็ดมาลบแปดสิบสี่เท่ากับ แปด x ลบ เจ็ด x x เดียวเท่ากับแปดสิบสี่ครับซึ่ง x นั้นคือคะแนนของใครครับ x คือคะแนนของจอมนะครับดังนั้นเราได้ว่าจอม มีคะแนน สอบ แปดสิบสี่คะแนน และนี่จากตัวนี้เลยนะครับ จากตัวนี้เลย และแก้วมีคะแนนสอบ แปดสิบสี่บวกเท่าไหร่ครับแปดสิบสี่บวกสิบสองเท่ากับ เก้าสิบหกคะแนนนั่นเองนี่ จบแล้วครับเป็นยังไงบ้างครับตัวอย่างสี่ข้อที่ผ่านไปลักษณะของโจทย์ปัญหา สัดส่วน เนาะใครมีวิธีอื่นก็ลองทำดูได้นะครับอันนี้เป็น วิธีเพื่อความเข้าใจแบบ อาจจะง่ายสำหรับบางท่านนะครับบางคนหรืออาจจะ ยากสำหรับบางคนนะครับใครมีวิธีง่ายๆกว่านี้ก็สามารถนำไปทำได้นะครับคุณครูไม่ได้ซีเรียสคุณครูไม่ได้หมายความว่าวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ดูที่ดีที่สุดนะครับมันอาจจะมีวิธีที่แตกต่างกว่านี้และดีกว่านี้ก็ได้ นะครับ โอเคเนาะ ก็ ขอจบนะครับ การสอนใน อี พี ที่สาม ในเรื่องของสัดส่วน วันนี้เรื่องย่อยของสัดส่วนตรงนะครับ สัดส่วนตรง เดี๋ยวไปเจอกัน อี พี หน้าในเรื่องของสัดส่วนผกผันนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ สำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย